นอกเหนือจากภารกิจป้องกันประเทศและการช่วยเหลือประชาชนแล้วนะคะ ในยามที่บ้านเมืองสงบ ทหารก็ยังคงมีอีกหลายหน้าที่ วันนี้ค่ะ จะพาไปดูตัวอย่างหนึ่งก็คือโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช สนองพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่หมู่เกาะแสมสารจังหวัดชลบุรี ซึ่งก็พร้อมเปิดให้ทุกคนเยี่ยมชม ศึกษาและใช้บริการด้านต่างๆ แล้ว ติดตามจากคุณ amaristotle เกตค่ะ
หมู่เกาะแสมสารตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีประกอบด้วยเกาะ 9 เกาะ
ป่าชายเลนนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนไม่มี
ปัจจุบันอยู่ในความดูแลของกองทัพเรือ หลังจากอพยพหมู่บ้านชาวประมงออกจากเกาะทั้งหมดในปี 2541 กองทัพเรือก็ได้เริ่มดำเนินการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
การอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเนี่ยก็คือทางบกเนี่ยก็มีหน่วยงานอื่นที่สนองพระราชดำริในงานโครงการของท่านอยู่แล้วเพียงแต่ว่าท่านมีพระราชกระแสว่าตามเกาะต่างๆยังมีทรัพยากรอีกมาก ซึ่งน่าจะมีหน่วยงานที่ไปดำเนินการเพราะนั้นก็ ท่านอยากจะมีให้เห็นว่าตามเกาะต่างๆของประเทศไทยเนี่ยยังมีทรัพยากรอีกมากที่คนไม่รู้ควรจะมีหน่วยงานที่ไปดำเนินการนะครับซึ่งตรงนี้กองทัพเรือจึงเข้าร่วมสนองพระราชดำริในการสำรวจ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติบนเกาะแสมสารคือเส้นทางตามรอยพระบาทของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรโครงการเมื่อปี 2545 ซึ่งประชาชนทั่วไปสามารถขออนุญาตข้ามฝั่งไปเยี่ยมชมได้ โดยจะได้พบเห็นพันไม้ท้องถิ่นที่อนุรักษ์ไว้และพันธุ์พืชที่เก็บตัวอย่างมาปลูกจากการออกสำรวจเกาะแก่งทั้งในอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามันร่วมกับนักวิชาการตลอดกว่า 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งมีการพบพันธุ์พืชและสัตว์ที่ไม่เคยมีการบันทึกมาก่อนหลายชนิด แต่จุดเด่นที่น่าชมคือเส้นทางศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลน แต่ดั้งเดิมมาบนเกาะแสมสารไม่มีป่าชายเลนนะครับแต่จากการทดลองที่นี่ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าหากจัดการระบบนิเวศให้เหมาะสมก็สามารถสร้างหรือฟื้นฟูป่าชายเลนขึ้นมาได้อย่างอุดมสมบูรณ์ภายในระยะเวลาไม่ถึง 10 ปีครับ ป่าชายเลนที่นี่เกิดขึ้นโดยบังเอิญจากการปรับภูมิทัศน์บนเกาะ และเมื่อเวลาผ่านไป พื้นที่ที่ไม่ถูกรบกวนจากกิจกรรมของมนุษย์ก็ค่อยๆเติบโตเป็นสังคมป่า แม้จะมีพื้นที่ไม่มากแต่นักวิชาการก็เห็นว่าเป็นตัวอย่างแหล่งสังเกตศึกษาระบบนิเวศชายเลนที่ดีที่สุดแห่งหนึ่ง
เราอย่าไปเชื่อ คำบอกเล่า ว่าที่ใดไม่มีป่าชายเลนมาก่อนแล้วจะสร้างป่าชายเลนขึ้นใหม่นั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ตรงนี้ชัดเจน ว่าเป็นไปได้ ขอเพียงแต่ว่า ให้มีน้ำทะเลขึ้น แล้วก็ลง ขึ้นถึงแล้วก็ลง ลงบางครั้งแห้ง บางครั้งเกือบแห้ง แล้วก็มีน้ำทะเลเนี่ย ก็มีการ มีแอ่งที่จะขังน้ำทะเล แล้วมีน้ำจืดเข้ามา จากตัวเกาะ ไหลลงมาเป็นน้ำฝนเนี่ยนะครับ มาผสมผสานกันขึ้น ป่าชายเลนก็เกิดขึ้นได้ดังนี้
การเพาะปะการังแบบอาศัยเพศ เพื่อช่วยการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ปะการัง โดยไม่ต้องใช้วิธีการหักกิ่งปะการังธรรมชาติแบบเดิม เป็นอีกผลงานวิจัยโดดเด่นที่เกิดขึ้นบนเกาะแสมสารนี่เอง
ในงานโครงการของกองทัพเรือท่านมีพระราชกระแสว่า ให้ดำเนินการตั้งแต่ยอดเขาถึง ใต้น้ำนะครับ เพราะฉะนั้นในการสำรวจงานของกองทัพเรือเนี่ยจึงสำรวจในทุกชีวภาพนะครับ ตั้งแต่ยอดเขานะครับ จนถึงใต้น้ำ
เกาะแสมสารเปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าเยี่ยมชมเพื่อการศึกษา และพักผ่อนบนเกาะได้ แต่ไม่อนุญาตให้ค้างคืน นอกจากนี้ยังมีส่วนของพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย ที่พร้อมให้บริการถ่ายทอดความรู้แล้ว amaristotle สุวรรณเกตไทย PBS รายงาน